แฮ่ โอเคทุกคนก็ขอกราบสวัสดีแฟนเกม Ark Mobile ทุกคนทุกท่านกันด้วยผมกลับมาผมอีกครั้งนะ AGZENGame ก็เดี๋ยวนี้เนี่ยผมจะมาลงดันเจี้ยนใหม่กันนะเป็นดันเจี้ยนประจำวันที่ 20 เดือน 4 2022 นะทุกคนใช่ปะวะ <laughs> น่าใช่แหละโอเคทุกคนก็เป็นดันเจี้ยนรูปแมงปอนะฮะทุกคนโอเคแม่เดี๋ยวไม่พูดอะไรเยอะผมเดี๋ยวไปลงดันเจี้ยนกันดีกว่าผมไปกัน มานะฮะ มาเดี๋ยวมาดูของที่ผมเตรียมไปก่อนแล้วกันนะฮะทุกคนนี่ ก็เปิดมาทุกคนก็ผมก็เอาลูกซองมาเหมือนเดิมครับผม damage ก็น่ารักเหมือนเดิมนะฮะ <laughs> แล้วก็ดาบอยู่ที่639นะฮะ แล้วก็ปีกแมงปอด้วยนะครับผมเพราะว่ามีจุดกระโดดลาวาด้วยนะฮะแล้วก็ชุดเกราะนะครับผมก็ได้เอาเตรียมมาอีกหนึ่งชุดนะผมก็เอามาเผื่อเฉยๆนะทุกคนก็คนดูก็ไม่ต้องเอามาเผื่อก็ได้นะฮะแต่ว่าผมแบบเอามาเผื่อไง
Okay.
<laughs> โอเคทุกคนไปเดี๋ยวไปลุยดันเจี้ยนเลยดีกว่านะฮะไปกันเลย มาเปิดดันเจี้ยนกัน จึ๊บ มาเปิดกุญแจกันเลยนะทุกคน นี่นะฮะเป็นดันเจี้ยนอันแรกเลยนะทุกคนเป็นดันเจี้ยนระดับ hard นะฮะก็ไม่รู้ว่า hard จริงหรือเปล่านะฮะ แต่สำหรับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัน hard หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าก็ของที่ได้ผมก็จะมี ชุดเทคนะผมเป็นเสื้อเทคนะแล้วก็อะไรวะนั่น <laughs> จำไม่ได้ผมจำไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะฮะแล้วก็อ่านเควสซอแบบแพลตฟอร์มนะฮะแล้วผมแล้วก็อ่านทัพปิจาราแบบเทคนะฮะโอเคไปเดี๋ยวไปลุยดันเจี้ยนเลยดีกว่าจึ๊บ จึ๊บ ก็ดันเจี้ยนอันแรกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบว่าเสียแค่0 ember เนาะโอเคเข้ากันแล้วนะฮะเดี๋ยวรอ map โหลดแป๊บนึง มานะคนเมื่อเราเริ่มมาแล้วนะก็เปิดแผนที่กันก่อนเลยดีกว่าผมเนี่ยจะลงไปทางด้านล่างก่อนนะผมก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีกล่องอยู่นะฮะผมจะไปเอากล่องนั้นนะผมเพราะว่าเป็นกล่องพรีเมียมนั่นเอง มา เดี๋ยว ดันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นดันที่ ยังไงวะเป็นดันที่กับดักเยอะมากนะทุกคนก็คุณดูก็ระวังกันด้วยครับผมก็ตรงนี้เป็นกำแพงเติมตั้มด้วยนะเป็นกำแพงแบบตึ้มเดียวหายนะ โอเคนี่นะทุกคน จึ๊บกล่องนี้เลยนะครับผมเป็นกล่องพรีเมียมนะนี่ได้เป็นอะไรวะได้เป็นเก้าอี้มาใช่ปะ นี่นะได้เป็นเก้าอี้ตกปลามานะโอเคไปเดี๋ยวกลับกันเลยเดี๋ยวรอกำแพงตึ้มตั้มก่อน <laughs> เป็นกำแพงตึ้มเดียวหายนะทุกคนกำแพงนี้เป็นกำแพงง่ายๆเลยนะส่วนอันนี้ก็เป็นกงจักรที่แม่งแบบเร็วชิบหายนะ เร็วคือมันเร็วจริงนะแล้วก็มา ก็ต่อไปทุกคนผมก็จะมาทางนี้เลยนะผมเป็นทางซ้ายเนาะก็เห็นว่ามีกำแพงตึ้มตั้มเหมือนกันนะทุกคนเป็นกำแพง ให้เราเนี่ยวิ่งในจังหวะที่6ถึง7นะ มันจะมีจังหวะ5 6กับ6 7ใช่ปะไม่ใช่ดิ มีจังหวะ4 5นะฮะ4 5กับ6 7นะ ก็ให้เรานับดูนะทุกคน มานี่1 2นี่1 2ละ 3 4มา 5 6นี่เห็นปะมันจะให้วิ่งจังหวะที่6กับ7นะฮะ มาแล้วก็จังหวะที่4 5ด้วยนะเมื่อจบจังหวะที่6 7แล้วเนี่ยมันจะวิ่งจังหวะที่4 5ด้วยนะทุกคนโอเคไปเดี๋ยวไปต่อนะ มาเมื่อมาถึงจุดนี้เราไปทางไหนต่อวะ ไปทางนี้ดิ ไปทางยาวนี้เลยนะผมโหทางโคตรไกลอ่ะทุกคน <laughs> มาไม่เป็นไรไปวิ่งไปเรื่อยๆดีกว่า จึ๊บไปกันเลย นี่โชว์ไม่เปิดแผนที่เป็นไงโคตรโหด <laughs> เดี๋ยวก็ลงอีกหรอกปะโถเอ้ยโอ้โหกระตุกมากเลยอ่ะถ้ามีการกระตุกก็ต้องขอไปด้วยนะ มาโหกับดักอีกแล้วเนี่ยกับดักมันค่อนข้างที่จะเยอะนะทุกคนสำหรับดันเจี้ยนนี้โอ้โหดันไงโดนไปทิ้งแล้ว <laughs> โอเค มา เดี๋ยวเปิดแผนที่นิดนึงละกันไปทางไหนต่อ ไป นี่นะฮะโอ้โหกับดักอีกแล้วทุกคนนี่มาทางนี้มาทางนี้ มาเนี่ยผมสัตว์ไร้ทางก็จะมีไอ้นกในป่าไม้แดงกับไอ้เจ้านกคาปิจาร่าแล้วก็ไอ้เจ้าโดโดนี้นะฮะ ก็ใครที่ยังไม่มีก็สามารถมาจับกันได้นะทุกคน โอเคห้องนี้นะฮะนี่ห้องนี้คือห้องสัตว์นะฮะ เป็นห้องอา <laughs> พูดอะไรเนี่ย เป็นห้องอาจีนแบบเพิ่มระดับนะฮะทุกคนก็เป็นห้องง่ายๆเลยนะคุณแต่ว่ากินเกาะค่อนข้างที่จะกินเกาะนะสำหรับผมนะสำหรับผมคิดว่าเป็นห้องที่ค่อนข้างอยากกินเกาะนะทุกคนก็แนะนำไม่ใช้ปืนนะฮะ ปืนยิงถอยนะผมแต่สำหรับผมขอใช้ดาบแล้วกันจะใช้ดาบก็ได้นะใช้ปืนก็ได้แล้วแต่เลยนะผมแล้วแต่ถนัดเลยแต่ผมขอใช้ดาบแล้วกัน มาเป็นดันเจี้ยน เป็นห้องเพิ่มระดับเนาะ มาดิมาดิเอาจะตายแล้วตายดิ จะบินหนีทำไมล่ะจะบินหนีทำไม จะบินหนีทำไมจะบินหนีทำไม มีทั้งหมด4เวฟนะถ้าจำไม่ผิดนะ โอเคมารอบที่2มาเลยมาเลยมาเลยใครที่ยังไม่มีชิปอาร์จีนก็สามารถมาห้องนี้เพื่อมาเอาชิปได้นะฮะนี่ จึ๊บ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 โอ้โหตายอีกทีดิวะ เฮ้ยอย่าบินหนีดิฮัลโหลเฮ้ยโอ้โหตีไม่โดนเลยแม่งเอ้ย <laughs> จะตายละเรียบร้อยนะฮะ มาเอาชิปกันดีกว่าวิธีเอาชิปคือกด take all ตรงนี้เลยนะฮะนี่ take all ตรงนี้เลยนะนี่มันจะไม่ขึ้นกุญแจนะ รีบอธิบายนิดนึงครับผมเพราะว่าเวฟต่อไปมาแล้วมารอบที่3 รอบที่3หูเลือด 13,000 เลย มาดิมาดิเลือดเยอะแล้วไงใครแคร์ ไม่กลัวอยู่แล้วนี่นี่นี่ นี่นี่นี่ ตายดิตายยากมากเลยโอ้โหแม่งเด้งเลือดด้วยชิบหายลืมตีศพ เด้งเลือดแล้วไงใครแคร์ โอเครอบสุดท้ายนะฮะ รอบท้ายเลยมาอยู่ไหน นี่นะเลือดเท่าไหร่เลือด 16,000 เลยนะทุกคน โอ้เลือดโคตรเยอะมาดิมาดิเลือดโคตรเยอะแล้วไงดาบพี่มันแรงไงน้อง มาเลยมาเลย นี่นี่ นี่นี่จะสังเกตได้ว่าผมเนี่ยจะไม่ค่อยโดนตีเลยนะทุกคนเพราะว่าผมเดินมั่วนะ <laughs> เดินมั่วก็ไม่โดนตีโอ้โหโคตรโหดเลยโอเคจบกันไปแล้วนะฮะ มาต่อไปนะทุกคนผมแนะนำให้ไปทางซ้ายนะเพราะว่าทางซ้ายเป็นกล่องกุญแจเนาะเพราะว่าห้องเนี้ยเป็น ไปทางเนี้ยมันจะเป็นกล่องธรรมดานะฮะก็แนะนำไม่ต้องไปก็ได้นะทุกคนแต่ผมแนะนำให้เก็บทุกกล่องจะดีกว่านะ ไหนๆก็ลงดันเจี้ยนมาแล้วนะทุกคนก็แนะนำให้เก็บทุกกล่องนะแต่ว่าผมแนะนำให้มากล่องพรีเมียมของเทคไงก็อาจจะได้ไม่แนะนำกล่องอะไรมากนะทุกคน โอเคนี่กล่องนี้เลยนะฮะเป็นกล่องกุญแจลืมบอกไปโอเคไปเดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะทุกคนเดี๋ยวไปกลับไปที่จุดเกิดกันเลยดีกว่าทุกคนไปกันเลยไป โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาที่จุดเกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ต่อไปเนี่ยผมจะไปทางด้านขวามือเนาะโอเคก็ไปกันเลยดีกว่าไป เจิบ นี่นะฮะก็จะไปเปิดประตูกันเลยนะฮะทุกคน อ้าว <laughs> ลืมไปตรงนี้แม่งมีจุดกระโดดด้วยโอเคโอเคจุดกระโดดตรงนี้ก็ไม่รู้ <laughs> ถือว่ายากเอาเรื่องเหมือนกันฮะสำหรับผมเนี่ยผมขอใช้ปีกแมงปอแล้วกันเนาะ จึ๊บ ไป step ที่2โอเค มาเก็บปีกแมงปอก่อน นี่จุดกระโดดนี้ก็ถือว่ายากเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ ไม่กล้าโดดเองเลยนะทุกคนโอเคห้องนี้ห้องต่อไปนะห้องนี้ห้องอะไรวะ ห้องอาเจนทวิตปะห้องอาเจนทวิตอีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่เป็นห้องอาเจนทวิตอีกรอบหนึ่งครับผมแต่ว่าเป็นห้องธรรมดานะฮะใช่ปะ เอ้าไม่ใช่เฉย เอ้าลืม <laughs> เป็นห้องของเจ้าเทเลเบิร์ดนะโอ้ลืมไปแม่งเอ้ย โอ้โหเขินคนดูเลยห้องอาเจนทวิตวะซะ <laughs> ห้องอาเจนทวิตเฉย มันมีห้องอาเจนทวิต2ห้องนะผมสำหรับดันเจี้ยนนี้นะฮะแต่ว่าไม่ใช่ห้องนี้เนาะเป็นห้องถัดไปนะมาตีเลยนี่ใครที่ไม่มีชิปเทเลเบิร์ดแสงนะก็มาลงดันเจี้ยนนี้กันได้นะ มา มีทั้งหมดกี่ wave วะเมื่อกี้ตีไป2 wave ละ wave นี้ wave ที่3นะฮะ มา จึ๊บจึ๊บเมื่อกี้ติด bug นิดนึงนะฮะ <laughs> ถ้าเกมมีการกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะโอเคมี3 wave นะทุกคนหรือว่า4 wave วะ <laughs> โอเคคุณดูก็ลองนับดูว่าผมว่ามีกี่ wave โอเคทุกคนไปเดี๋ยวไปกันต่อแล้วกัน โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะไปทางข้างล่างก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวทางข้างล่างทางไหนวะ ทางนี้นะ นี่กล่องนี้กล่องอะไรวะ เราเก็บข้างทางซะหน่อยไม่ใช่กล่องพรีเมียมนะฮะแต่ขอเก็บซะหน่อยละกัน โอเคเป็นกล่องยาธรรมดานะฮะ ไปผมจะไปทางข้างล่างก่อนนะผมจะเห็นได้ว่าจะมี2ทางนะผมจะไปทางข้างล่างก่อนนะทุกคนไปกันเลย จึ๊บ เนี่ยกับดักมันเยอะจริงนะทุกคน ก็คุณดูก็ระวังกันด้วยนะทุกคนกับดักมันเยอะมากเลยนะ โอเคไป ไปกัน มาแล้วก็ไปทางซ้ายใช่ปะ ผิดทางป่ะนี่โอเคถูกแล้วนะฮะ มาห้องนี้นะครับผมเป็นห้องอาเจนแน่นอนฮะนี่ เอาไม้มาฟาดหน้าได้เลยครับผมถ้าไม่ใช่นะฮะ <laughs> ไอ้นั้นก็เกินไป นี่ใช่แล้วนะฮะนี่เป็นอาเจนแบบธรรมดานะครับผมมีทั้งหมด4 wave หรือว่า3 wave นี่แหละโอเคโอเคแต่ว่าจัดว่าไม่ยากนะ นี่พอกับห้องไอ้เจ้าเทเลเบิร์ดเลยนะฮะทุกคนเอาง่ายๆเลย โอเคมาอาเจน มาเลยมาเลย นี่บินอยู่2ตัวมาเลยมาแน่ถ้ามีอาการกระตุกก็ต้องขออภัยด้วยนะโหย้ำทุกรอบเลย <laughs> มันไม่มีวิธีแก้การกระตุกเลยนะฮะนอกจากปิดเสียงนะแต่ผมก็ไม่อยากปิดเสียงนะเพราะว่า เวลาดูดันเจี้ยนเนี่ยคือถ้า ปิดเสียงมันจะแบบ ไม่ได้อรรถรสนะคุณ <laughs> ไม่อรรถรส โอเคมารอบที่3ไม่รู้รอบที่3รอบที่4ละโอเคมาเลยมาเลย มา โอเคมาเหลืออีกตัวเดียวเรียบร้อยนะจบกันไปแล้วผมสำหรับรอบนี้ ต่อไปนะครับผมจะไปทางไหนวะ ผมจะไปลงไปข้างล่างก่อนนะทุกคนเพื่อไปเอาของเทคนะผมจะมี2ทางอีกแล้วนะฮะเพราะดันเจี้ยนนี้มันค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะทุกคน มาจึ๊บจึ๊บโอเค ผมจะลงไปด้านล่างก่อนนะผมเพื่อจะไปเอาของเทคนะไม่ใช่กล่องนี้นะกล่องนู่น นี่เดี๋ยวเดินไปเลย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มา ดันเจี้ยนนี้ก็ถือว่าไม่ยากนะถ้าจะยากก็ยากแค่บอสนะฮะ บอสแม่งยากจริงนะทุกคนยากจนแบบผมต้องใช้บั๊กอ่ะ จริงผมก็ไม่อยากใช้บั๊กแหละเดี๋ยวผมขอไม่ spoil โอเคนะคนนี่กล่องนี้เป็นกล่องเทคเลยนะผมเมื่อกี้โมเพลินไปหน่อย <laughs> ได้เป็นเสื้อเทคมานะฮะนี่ armor เท่าไหร่เอ่ย armor 263นะทุกคนกล่องนี้เลยนะเป็นกล่องเทคหลักนะฮะ ไปเดี๋ยวไปกันต่อนะทุกคน เดี๋ยววิ่งกลับไปจุดเดิมนะฮะ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บโอเค คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดอะไรมากนะทุกคน แต่ถ้าแบบว่า ตัดจริงๆก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะจุดไหนที่แบบต้องตัดอ่ะ คือเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะโอเคกระตุกมากเลยอ่ะทุกคน โอ้โห ทำไงมันหายกระตุกวะโอเคเดี๋ยวไปทางนี้กันต่อนะผมไปทางซ้ายกันต่อนะฮะเพื่อจะไปเอาของเทครองกับของพรีเมียมเนาะ โอเคตรงไหนแล้ววะ กล่องไหนกล่องพรีเมียมแล้ววะลืม <laughs> จำไม่ได้ละนี่มาทางนี้มาทางนี้นี่ทางนี้เลยนะฮะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค มา ห้องนี้ห้องอะไรวะ ห้องนี้คือห้องสัตว์เหมือนกันนะแต่ว่าไม่รู้ห้องอะไรละมาเข้าไปดูละกันห้องแมลงปะ เป็นห้องแมลงกับมดนะฮะ ใช่ปะห้องร้อนแบบนี้ใช่จริงด้วยนะฮะโอเค มาห้องนี้ก็เป็นห้องง่ายๆเลยครับผมเอ้ยไม่ใช่เป็นห้องแมลงปออย่างเดียวดิไม่ใช่ห้องมด ไม่มีมดนะฮะ มีแต่แมลงนะฮะนี่มีแต่เจ้าแมลงปอนะฮะ เอาแมลงปอแสงแมลงปอแสงโคตร โคตรเท่เลยนะผมแมลงปอแสง ตัวใหญ่ด้วยนะ โอเครีบจัดการนะทุกคนเพราะว่าห้องมันเป็นห้องร้อนนะฮะ นี่เดี๋ยวเลือดเราจะลดเรื่อยๆนะทุกคนเพราะว่าเป็นห้องร้อนไง โอเคเหลืออีกตัวหนึ่งใช่ปะเอาไม่ใช่ไม่ไง เวลามันตายมันอยู่บนอากาศนะฮะ ดูยากนิดหนึ่งนะฮะ โอเครอบที่3นะฮะรอบที่3มาเลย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  มาเลยมาเลยมาเลยแมลงปอแมลงปอ โอเครอบสุดท้ายละ มารอบสุดท้าย มาเลยมาเลย จึ๊บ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 โอ้กระตุกมากเลยทุกคน โอ้โห อะไรครับเนี่ยมาเหลือตัวเรียบร้อยนะสำหรับห้องนี้ก็เป็นห้องง่ายๆเลย โอเคก็เดี๋ยวผมขอพาไปเก็บของเทคก่อนละกัน นี่กล่องนี้เป็นกล่องเทครองนะทุกคนใช่ปะน่าใช่แหละมาเปิดดู กล่องเทครองหรือเปล่า ใช่นะฮะนี่จะเป็นเทคสร้างบ้านมานะฮะ ใช่ปะนี่เป็นเทคสร้างบ้านนะฮะโอเคไปเดี๋ยวไปกันต่อนะฮะ ไปเอาของพรีเมียมต่อนะฮะ <laughs> ห้องนี้มีกล่องพรีเมียมด้วยนะทุกคน มากล่องพรีเมียมก็จะเป็นกล่องนี้เลยนะทุกคนจึ๊บเปิดกันเลยจึ๊บถ้าผมพลาดกล่องพรีเมียมตรงไหนผมก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะนี่ได้เป็นกระเบื้องปูพื้นมานะ ได้เป็นกระเบื้องปูพื้นมานะทุกคนนี่กล่องนี้เลยนะเป็นกล่องพรีเมียม ถ้าผมพลาดกล่องพรีเมียมกล่องไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ <laughs> บางทีผมอาจจะลืมไงว่ากล่องไหนเป็นกล่องพรีเมียมนะฮะ ก็ สามารถคอมเมนต์กันได้นะคนว่ากล่องไหนนะเป็นผมลืมกล่องพรีเมียมกล่องไหนไปนะฮะโอเคไป เดี๋ยวกลับไปที่ตรงนู้นกันเลยนะฮะ กลับไปปราบบอสกันเลยนะฮะทุกคนนี่ที่ผมมาข้างล่างเนี่ยผมมาของกล่องเทคเฉยๆนะ จึ๊บจึ๊บแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปข้างบนเนาะ จึ๊บจึ๊บคือดันนี้มันค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงนะทุกคนแล้วก็กับดักเยอะมากเลยนะฮะ <laughs> ไอกับดักไอขวานนั่นน่ะคือแม่งคือแบบเดินไปทางไหนคือต้องเจออะ โอเคกล่องนี้เป็นกล่องยานะฮะ ไปกันเลย เจอโอ้โหวิ่งโคตรไกลเนี่ยเจอกับดักอีกแล้ว คือกับดักเยอะจริงนะฮะ มา แล้วแถมกับดักเร็วด้วยนะฮะแต่ก็ไม่น่าไม่มันไม่ได้แบบว่าเก่งอะไรมากนะ กับดักนี้ ถึงมันจะเร็วก็เถอะ มาเลย มาเลยไป โอเคทุกคนเมื่อมากลับมาถึงจุดนี้แล้วนะฮะก็ผมเนี่ยจะไปทางข้างบนเนาะ จึบจึบจึบ ถ้าผมพลาดกล่องพรีเมียมหรือกล่องเค้กกล่องไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคกับดักอีกแล้วกับดักอีกแล้ว กับดักอีกแล้วโอเค <laughs> มาลงข้างล่างต่อนะฮะจึ๊บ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  มาทางนี้ ห้องนี้ห้องอะไรเอ่ยไม่มีห้องนะ คิดไปเองนะผมว่าเป็นห้อง <laughs> คิดไปเองโอเคโอเค มารอ stamina ขึ้นก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บไปกันไปกัน จึ๊บแล้วก็เมื่อถึงจุดนี้แล้วไปทางไหนต่อวะ ทางนี้นะฮะไม่มาทางนี้เลยนะทุกคน มาโอ้โหกับดักอีกแล้ว <laughs> เจอกับดักบ่อยเหลือเกินโอเคทุกคนมาเดี๋ยวมาทางนี้กันเลยดีกว่าเพื่อจะไปปราบบอสกันนะฮะ เดี๋ยวทางนี้นะห้องนี้มีอีกห้องนึงนะคนเป็นห้องแมลงกับมดใช่ปะ <laughs> เป็นห้องแบบเพิ่มระดับเนาะไม่ใช่เพิ่มระดับเป็นห้องแบบ jungle น็อตนะโอเคไม่ใช่เดี๋ยวเป็นห้องค้างคาวกับมด นี่ไม่ใช่ค้างคาวกับมดเฉย ค้างคาวกับโดโด้นะโหขี้ลืมจริงๆเลยนะผมค้างคาวกับมดโอ้โห อะไรครับเนี่ยมีให้ฆ่าเจ้าโดโด้ก่อนนะแล้วก็ให้ฆ่าเจ้าค้างคาวนะทุกคน นี่เป็นห้องง่ายๆเลยนะผมห้องนี้จะเป็นน่าจะเป็นห้องที่ง่ายที่สุดแล้วแหละ โอเคทุกคนมาเดี๋ยวปราบบอสกันเลยดีกว่า นี่นะทุกคนก็ถ้าผมลืมกล่องเทคกล่องไหนเนี่ยกล่องเทคหรือว่ากล่องพิมพ์กล่องไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะฮะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะโอเคก็มาห้องบอสแล้วห้องนี้ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ตัวแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ <laughs> คือตัวมันหนักไงโอเคจึ๊บ แล้วก็ขอไป save หน่อยละโอเคแล้วเจอกันนะทุกคนโอเคทุกคนก็กลับมากันแล้วนะฮะก็บอสในดันนี้ครับผมในดันเจี้ยนนี้เป็นบอสอาเจนทวิตไฟนะฮะก็เป็นบอสที่ <laughs> ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบเลยนะทุกคนเพราะว่ามันชอบผลักตบลาวานะฮะตกลาวาไม่ใช่ตบลาวานะ ชอบผลักตกลาวานะผมคือเป็นบอสที่แบบผมสู้ไม่ได้จริงๆอะจนผมต้องใช้ bug อะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะผมต้องใช้ bug นะ โอเคมา เดี๋ยวเปิด quest Weekly Dungeon ก่อนแล้วกันนะทุกคนการเปิด quest Weekly Dungeon จะทำให้เราเนี่ยได้ element เพิ่มขึ้นเนาะไม่รู้กี่ element แล้วแหละโอเคไปลุยกันเลย มานะฮะ ไม่เป็นบอส อาจีนไฟนะนี่ผมจะใช้ bug ตรงนี้เลยนะทุกคนเพราะว่า คือถ้าไม่ใช้ bug ตรงนี้คือแม่งแบบสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคน มายิงไปเลย นี่ยิงเรื่อยๆเลย เอาอยู่นิ่งๆสิ ถ้าผมไม่ใช้ bug ตรงนี้คือผมตกลาวาแน่นอนฮะ <laughs> แม่งเลย แม่งเป็นดันเจี้ยนที่เป็นแบบ สุดยอดเลยมายิงเรื่อยๆเลยนี่ครับผมก็เมื่อเราใช้บั๊กตรงนี้แล้วนะคุณก็ง่ายๆเลยนะฮะ <laughs> ก็สำหรับมือใหม่ผมก็แนะนำให้ใช้นะฮะแต่ถ้าแบบว่าเซียนแล้วก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะทุกคน โอเคอุ้ยแม่งเอ้ยมันอ้าว อ้าว ไอ้เหี้ย นั่นไงกูว่าแล้วนั่นไงโอเคครับทุกคนก็กลับมากี่รอบนะฮะก็เมื่อกี้ก็จะเห็นแล้วนะผมว่ามันผลักเกรียนขนาดไหนนะฮะโอ้โหทีเดียวแตกเลยนะฮะ <laughs> อันนี้ขนาดผมใช้บั๊กนะเนี่ยบางทีเมื่อกี้ผมอาจจะใช้บั๊กคาดเคลื่อนไปหน่อยนะฮะทุกคนมันก็เลยตายนะฮะโอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ดีกว่ามาแก้มือนิดนึง ขอแก้มืออีกรอบไอ้บอสอาเจนมา แม่งไงขอใช้บั๊กอีกรอบนึง <laughs> เมื่อกี้บั๊กอาจจะคาดเคลื่อนไปนิดนึงนะครับทุกคนโอเคมาจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเคน่าจะไม่คาดเคลื่อนละ มายิงไปเลยยิงหัวไปเลยนี่เฮ้ยเสียงเกมหายว่ะ เออรู้สึกว่ามันจะแบบ <laughs> รู้สึกว่าเกมเลื่อนขึ้นแบบ 300% เลยนะฮะโอ้โหเสียงเกมหาย <laughs> โอเคไม่เป็นไรถึงเสียงเกมหายก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคน มายิงไปเรื่อยๆเนี่ยมันง่ายๆเลยนะผมเมื่อใช้บั๊กน่ะ ก็แนะนำให้ใช้บั๊กนะผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ แต่ถ้าใครเซียนแล้วก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ผมแต่ว่าผมไม่โคตรไม่ชอบไอ้บอสนี่ไงผมก็เลยใช้บั๊กนะฮะ มานี่จะตายแล้วนะจึ๊บจึ๊บ นี่ยิงหัวไปยิงหัวไป ยิงหัวเรียบร้อยนะนี่ โอเคจบกันไปแล้วผมสำหรับดันเจี้ยนนี้นี่ได้ element มา25นะ element 25นี้ผมเป็น element ของขวัญของการทำ quest weekly dungeon เนาะก็การทำ quest weekly dungeon จะทำให้ element เพิ่มขึ้นเนาะ นี่ก็ได้มา45นะทุกคน บอสนี้แม่งแบบ <sighs> คือผมว่าน่าจะเป็นบอสที่โหดที่สุดสำหรับผมแล้วแหละ <laughs> คือมันโหดจนผมต้องใช้บั๊กอะทุกคน <laughs> โอเคทุกคนก็จะเห็นได้ว่าจะมีเวลานับอยู่นะฮะก็รอเวลาหมดนะฮะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวผมจะรอเวลาหมดให้ดูนะทุกคนเผื่อใครไม่รู้นะทุกคนว่าวิธีออกจากดันเจี้ยนมันออกยังไงนะฮะ โอเคทุกคนก็ตอนนี้ก็หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยนะนี่แล้วมันจะขึ้นแผนที่มาแบบนี้เลยนะทุกคนก็ให้เราเลือกแบบเกิดตรงเตียงตรงไหนก็ได้นะผมก็เตียงของเราที่เราตั้งไว้อะ คือเราอยากเกิดเตียงไหนก็เลือกเกิดเลยนะผมนี่ผมก็เลือกเกิดเตียงนี้นะฮะ นี่นะทุกคนก็สามารถออกจากดันเจี้ยนได้แล้วนะทุกคนนี่วิธีออกดันเจี้ยนก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะทุกคนก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนส่วนวิธีออกดันเจี้ยนอีกวิธีหนึ่งก็คือตายนั่นเองนะฮะก็มี2วิธีแค่นี้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวจบคลิปกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคทุกคนก็ไปกันมากผมสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ติดตามมันด้วยผมจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนี้นะคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามได้เลยทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะทุกคนแล้วเจอกันในคลิปหน้าผม สวัสดีครับ อยู่นี่โดดอากาศเป็นไงล่ะโอเคทุกคนบ๊ายบาย